สวัสดีครับหลายคนอยากรู้ว่า Dropbridge คืออะไรสร้างรายได้แบบไหนวันนี้มิสเตอร์ Dropbridge จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ Dropbridge คือแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้มีสินค้าหมวดหมู่สุขภาพความงามเครื่องสําอางรวมไว้หลากหลายแบรนด์ที่สําคัญสามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวเริ่มต้นได้ง่าย,ายเพียงเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วติดตั้งลงทะเบียน เสร็จแล้วใส่โค้ดผู้แนะนาให้เรียบร้อยคุณจะได้คูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้ามูลค่ารวม300บาทหลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นเพียงลูกค้าหรือคุณต้องการสร้างรายได้ถ้าเป็นเพียงลูกค้าคุณสามารถช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชันได้เลยถ้าหากคุณต้องการเข้ามาเพื่อสร้างรายได้คุณแค่อัปเกรดไอดีให้เป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์เพื่อเข้ามาช่วยแอปในการทำการตลาดขยายยูทเซอร์วิธีการอัปเกรดไอดีเป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ ให้คุณช้อปปิ้งสินค้าชุดอัปเกรดเริ่มต้นหนึ่งชิ้นเท่านั้นคุณก็จะมีลิงก์โค้ดส่วนตัวเพื่อสร้างรายได้วิธีการสร้างรายได้ให้คุณทําการโปรโมตหรือโฆษณาให้เพื่อนโหลดแอปดรอปลิชพร้อมกรอกโค้ดส่วนตัวของคุณระบบจะรู้อัตโนมัติว่าคุณคือผู้โปรโมตพอเพื่อนกดเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอปคุณก็จะมีรายได้เข้ามาทันทีตำแหน่งในการสร้างรายได้ในระบบดรอปลิชจะมีด้วยกัน3ตนํ 1. ตำแหน่ง 1. ตําตำแหน่งพาร์ทเนอร์าตำแหน่งซ e o อ ตำแหน่ง d o ตัวอย่างการสร้างรายได้ของแต่ละตำแหน่งเริ่มต้นที่ตำแหน่งพาร์ทเนอร์สมมุติว่าคุณเป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้300บาทและถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ทั้งหมดสิบคนคุณจะมีรายได้ทั้งหมด3 0 0พันบาทถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นแนะนำให้คุณเลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง c ี O เพราะทีมขา,ขายของคุณจะเพิ่มมากขึ้นเงื่อนไขจะมีดังนี้ ให้คุณและทีมงานช่วยกันสร้างทีมขายที่เป็นพาร์ทเนอร์ให้ครบ30คนรวมตัวคุณเองโดยอย่างน้อยจะต้องมี10คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นซ e o ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่งซ e อถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้6 0ร้อยบาทถ้าภายใต้ทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นพาร์ทเนอร์ของคุณจะมีรายได้300บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน300บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและกรณีทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO เหมือนกันกับคุณถ้าภายใต้ทีมงาน CEO ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้น คุณจะมีรายได้10บบาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกแนะนําให้คุณเปลี่ยนตําแหน่งเป็นตําแหน่ง BO เงื่อนไขจะมีดังนี้ในทีมขายของคุณจะต้องมีตําแหน่ง CEO ทั้งหมด8คนรวมตัวคุณเองโดยอย่างน้อยจะต้องมี3คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณและจะต้องมีจํานวนพาร์ทเนอร์ในทีมทั้งหมดครบ300คนตัวคุณก็จะเปลี่ยนตําแหน่งเป็น b ีตัวอย่างการสร้างรายได้ของตําแหน่ง b ีถ้าคุณขายสินค้า ให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้800บาทถ้าภายใต้ทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นพาร์ทเนอร์ของคุณจะมีรายได้300บาทส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน500บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนกรณีพาร์ทเนอร์ของคุณ <ãy subscribe> เปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO ถ้าภายใต้ทีมงานซ e o ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นซ e o ของคุณจะมีรายได้600บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน200้บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและกรณีทีมงานซ e อของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นดีอเหมือนกันกับคุณถ้าภายใต้ทีมงานดีอของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นคุณจะมีรายได้30บบาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น คุณยังสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบเรียลไทม์โดยเข้าไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเพิ่มบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยแล้วกดถอนเงินได้เลยรายได้จะมีการหักค่าธรรมเนียมในการถอน35บาทและหักภาษีนณที่จ่าย3%เปอร์เซนนำส่งสันทากรถูกต้องตามกฎหมายโอ้โหเห็นไหมล่ะครับแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถสร้างรายได้ง่ายๆกับแอปดรอปลิได้แล้วอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาสร้างรายได้ผ่านมือถือด้วยกันนะครับ